ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนครับผม ชมสวน แต่ว่าสิให้ทายก่อนพี่น้องว่าสวนอีหยังครับนี่ มีแต่ป่าหญ้าครับนี่ ครับ เบิ่ง ย่างหาหยังครับนี่ครับ ให้พี่น้องทายครับผม <laughs> อันดับแรกครับผม เบิ่งครับ ก้ม นี่ครับ พาทีมงานไทบ้านครับ มาไทเฮือนมาครับ มาเบิ่งครับ เอาครับ เฉลยก็ได้ครับผม นี่ก็ป่าบักโมเด้พี่น้อง <laughs> ถามแหน่ครับ เป็นอีหยังกับเลาครับคุณตา
มันเป็นแฟนเลานี่ล่ะจ้ะ
ป๊าด เป็นแฟน <laughs> โอ้ ห่างกันจักปีครับ
22 จ้ะ
อันนี้จักปีครับ ถาม
40 ค่ะ
40 โอ้ จ้ะ 40 อัน ตาเลา
เลา 62
62 โอ้ เป็นจั่งใด๋คือได้มาพ้อกัน
โอ้ เฮ็ดงานนำกันแต่โดนๆแล้ว ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ครับ ครับ โอ้ ก็เลยมาเฮ็ดสวนนำกันครับ
แม่นจ้ะ
มาเฮ็ดจั่งซี้จักปีแล้วครับ เฮ็ดสวนเช่าสวนนี่
โอ้ย หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
วนเวียนปลูกอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกบักโม
ถัดจากนี้แล้วเฮาปลูกบักโมแล้ว แล้วเฮาก็ไถ
ไถปลูกมัน บ่แม่น ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยเนาะ โอ้ ทั้งเบิดจักไร่ครับนี่ ทั้งเบิดนี่
นี่ 10 ไร่
10 ไร่ โอ้ เช่าเพิ่นเท่าไหร่ครับ
เช่าเป็นปีตั๊ว
เป็นปี
เช่าแบบเช่าเพิ่นมาหลายปีแล้ว เช่าปลูกอ้อย
ครับ
พอเฮาโละอ้อยแล้วเฮากะปลูกบักโม
ครับ นี่เจ้าของสวนครับผม ครับ คือเจ้าของสวน พู้น แข็งแรงครับผม แข็งแรงครับผม นี่แหละพี่น้อง หาเลือกเอา ครับ เจ้าของสวนครับ <laughs> เบิ่งนี่ครับ บักโมครับ บักโม บักโมอยู่กับป่าหญ้า เบิ่ง เฮาเลือกเอา ใส่หน่วยใด
นี่ค่ะ
ที่ทดสอบเบิ่ง
อันนี้ ยาย นี่
เอาทดสอบเบิ่งครับว่ามันแดงบ่
นี่แม่สารเอา
โอ้ แดงดีครับ แดงดี แดงดี โอ้ นี่ครับ สวนอยู่ สวนบ้านหม้อพี่น้อง สวนบ้านหม้อ แดงดีครับ แดงดี มาเหมาครับ เพิ่นเก็บหน่วยใหญ่หน่วยงามครับ ออเดอร์เพิ่นกะไปมีผู้สั่งครับ
นั่นล่ะดีที่สุด
ครับ ปลูกอยู่นี่
ปลูกอยู่นี่ละ
10 ไร่
10 ไร่
10 ไร่แล้ว โอ้ ครับ บักโม ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังแน่ครับนี่ ลูกใหญ่ปานนี้แหมครับ
ใส่ปุ๋ย
ครับ
ท้องแพะธรรมดาละ สูตร 15 นี่ละ
สูตร 15 ใส่จักเทื่อครับผม
ใส่สองเทื่อ
สองเทื่อ โอ้ ตั้งแต่เอาไปอยู่นี่หลายปานใดครับ ตั้งแต่เก็บไปขายแล้วนี่
น้อย สิได้แล้วละ 10 กว่าตันแล้ว
10 กว่าตันแล้วเนาะ
แม่น
เฮาลงทุนหลายปานใดครับ ได้ 10 ไร่นี่ เฮามาปลูกนี่
10 ไร่นี่ในกะโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
2,400
ครับ 2,400 2,400 นี่ค่าปุ๋ยนำเท่าใดครับ
ค่าปุ๋ยนี่กะ 3,000 กว่า 3,500 ค่าไถ 4,000
ประมาณหมื่นกว่า หมื่น
หมื่นกว่า หมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ
โอ้ ได้ทุนคืนหรือยังครับนี่
โอ้ย เฮากะได้หลายบาทแล้วล่ะ
โอ้ ได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันน้ำหนักเนาะครับเนาะ
เออ 5-6 หมื่นแล้วล่ะ
แต่ว่าปีนี้มัน
ราคาบ่ดี
ราคาบ่ดี
มันบ่แล่น บ่แล่น
ปกติเขาเจ้ามาซื้อฮอดสวนแม่นบ่ครับแม่
ซื้อฮอดสวนนี่
แต่ว่าปีนี้บ่มีแม่นบ่ครับ
มีอยู่แต่เขาให้ถืก
ก็เลยบ่ขายติครับ
บ่ขาย
เขาไปขายเอาเนาะ
เขาให้ไร่ละ 5-6 พันนี่แหม
อันอีพ่อขายอยู่บ้านใดก่อ
อยู่บ้านเหล่าใหญ่
บ้านเหล่าใหญ่ โอ้ บ้านเหล่าใหญ่ เส้นทางไปบ้านใดครับ
วัดพระธาตุคำแก่นนี่แหม
โอ้ เส้นทางไปพระธาตุคำแก่นครับ ครับ ผู้ใดอยากได้อันบักโมก็ติดต่ออีพ่อนะครับ ตามเบอร์โทรครับ เบอร์โทรไปพ่อ
เออ
เบอร์โทรหยัง จำเบอร์ได้บ่
โอ้ย เบอร์โทรป้า เบอร์หยังป้า เบอร์โทรแหม
095 ครับ อิหยังก่อ 0953910450 ครับ ตามเบอร์นี้แหละครับผม ผู้ใดอยากได้บักโมก็ไปติดต่อที่พ่อบ้านเหล่าใหญ่ครับ โทรไป
บ้านเหล่าใหญ่
สอบถามได้ครับ อันนี้ก็สิเอาไปไว้บ้านเลยบ่ครับ หน้าบ้านเลย
แม่น แม่น ไปส่งเขาอยู่หน้าบ้านล่ะ
กองหน้าบ้านเลยครับ
เออ กองหน้าบ้าน
ราคาเท่าไหร่พ่อ
ส่ง 5 บาท
ส่ง 5 บาทครับ ราคาขายส่ง ราคาปลีก
ราคา มันมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ไซส์ใหญ่
อยากได้รุ่นใดเฮาก็มาเลือกเอาเนาะ
5 บาท ไซส์น้อยก็ 4 บาท 3 บาทมี
เข้ามาทีแรกก็ว่าบ่แม่นป่าบักโมนะครับ <laughs> 10 ไร่ครับนี่
ป้า ป้ามาพี้ เดี๋ยวไปแบกบักโมก่อน
ว่าบ่แม่นป่าบักโมดอก เพราะเข้ามาทางในจั่งเห็นหน่วยบักโมเนาะ
เดี๋ยวมา ไอ้ถามเมียข่อยพุ้น บาดนี้ข่อยสิไปแบกบักโมขึ้นรถ มันสิบ่เต็ม
ครับ <laughs> เอา
บักโมสิบ่เต็มรถ
บักโมสิบ่เต็มรถเนาะ โอ้ เห็นหน่วยบักโมครับ บ่สังเกตดีๆก็บ่เห็น แต่ว่ามันก็หน่วยใหญ่ มันก็พอเห็นอยู่
คันเฮาบ่ให้ฮกมันหลังเหลือง
โอ้ มันหลังเหลืองครับ ต้องให้มันมีหญ้าขึ้นมานำปกคลุมครับ มีหญ้าขึ้นมาปกคลุม แล้วก็บักโมมันจั่งสิบ่หลังเหลือง มันจั่งสิหน่วยงามพี่น้อง มันจั่งสิบ่หน่วยงาม นี่ครับ มันก็ถือว่าหนาครับ ถือว่าหนา นี่ครับ เรากำไร เราก็ได้กำไรแล้วครับ หน่วยใหญ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ อันนี้หน่วยใหญ่ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ อันนี้ก็สิมาซื้อเลาตามราคาแล้วครับผม ตามราคา ขายส่ง 5 บาทพี่น้อง เบิ่งครับ เต็มรถแล้วครับ เต็มรถแล้ว โอ้ เอาไปล้นรถ มีแนวคุมบ่นี่ โอ้ บ่มีแนวคุม เอาถามแหน่ก่อน เอาไมค์ <laughs> เนี่ย <laughs> ขออนุญาต เอาถามแหน่ครับ เป็นอีหยังกับเลาครับคุณตานี่
มันเป็นแฟนเลานี่ล่ะจ้ะ
ป๊าด เป็นแฟน <laughs> โอ้ ห่างกันจักปีครับ
22 จ้ะ
อันนี้จักปีครับ ถาม
40 ค่ะ
40 โอ้ จ้ะ 40 อันตาเลา
เลา 62
62 โอ้ เป็นจั่งใด๋คือได้มาพ้อกัน
โอ้ เฮ็ดงานนำกันแต่โดนๆแล้ว ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ครับ ครับ โอ้ ก็เลยมาเฮ็ดสวนนำกันครับ
แม่นจ้ะ
มาเฮ็ดจั่งซี้จักปีแล้วครับ เฮ็ดสวน เช่าสวนนี่
โอ้ย หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
วนเวียนปลูกอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกบักโม
ถัดจากนี้แล้วเฮาปลูกบักโมแล้ว แล้วเฮาก็ไถ
ไถปลูกมัน บ่แม่น ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยเนาะ
เตรียมปลูกอ้อยจ้ะ
จ้างเพิ่นติครับ
จ้างแบบใด
ไถไหม
จ้างค่ะ บ่มีรถไถ
คือบ่เอารถ ออกรถเองโลด
โอ้ย บ่ทันได้มีเงินปานนั้น
เฮ็ดคักปานนี้ ผมว่าออกเองสิประหยัด
เอารถหลานตั๊ว หลานเพิ่นมีรถไถ
โอ้ หลานมีรถ
จ้า
เบิ่งครับ อายุเท่าไหร่ก่อน
62
ครับ ยังแบกครับ แบกหนักๆเลยครับนี่
63
ซั่วสิแบกเตรียมรถนี่ โอ้ ยังแข็งแรงครับ ยังแข็งแรง ก็ได้เมียสาวอีกต่างหากครับ โอ้
63 ปีแล้ว
ครับ ครับ 63 กับ 40 ครับ โอ้ เก่งครับ เก่ง เก่ง
ลูก มื้อวานนี่ก็ลูกมาแบกซอย
ได้ลูกจักคนครับนี่
สองคนจ้ะ
ได้ลูกสองคน เป็นลูกชายทั้งสองติ
จ้ะ
อ๋อ ครับ ลูกชายทั้งสอง ครับ
มื้อนี้เขาก็สั่งอยู่บ้าน
เขาสั่ง
เสียซ่าอยู่ พ่อค้า
บักโมครับ ผมซิมเบิ่งแล้ว บักโมมันแซ่บครับ
จ้ะ เพราะว่าผู้ใดไปขายก็มาเอาใหม่ ครับ เพราะมันหวาน มันบ่คือบักโมผู้อื่น ผู้อื่นมันจะออกส้มๆ
ครับ บ่ฉีดยาแดงครับ บ่ได้ บ่มีไอ้
บักโมธรรมชาติ
โอ้ ธรรมชาติเนาะ
ฉีดฮอร์โมนดำ ฮอร์โมนขาวเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ ผู้ใดอยากได้ก็โทรติดต่อตามเบอร์แล้วครับ เดี๋ยวก็สิย้ำไปอีกข้างล่างแล้วครับ ยังข้างล่างใต้คลิปครับ ผู้ใดอยากได้บักโมแซ่บครับ <laughs> บักโมพ่อหยังก่อครับนี่
พ่อสุดท้าย
พ่อสุดท้าย เอ้า โอ้ บักโมพ่อสุดท้าย โอ้ ครับ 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 <laughs> ซื่อสุดท้ายเนาะ จ้ะ บักโมแซ่บ บักโมหวานพ่อสุดท้าย เอา
จ้า จ้า
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
นั่นละ โอ้ ไป <laughs> แบกซอยกัน
เขาให้บ่ได้ฝนตก
<laughs> ว่ามันป่าหญ้าเนาะ เหลียวเบิ่งบ่ได้แท้มันป่าบักโม <laughs> นี่ครับ มีแต่หน่วยบักโมเด้บัดทีนี้ เพิ่นไอ้เก็บจักรุ่นแล้วครับนี่ เก็บจักรุ่นแล้ว
สามแล้ว อันนี้แรกกะไปแล้ว นี่สอง นี่สาม
โอ้ นี่รุ่นที่ 3 เฮาเว้นจักมื้อครับเก็บเนี่ย บ่มีเว้น โอ้ เก็บไปทุกมื้อเลย ป๊าด 10 ไร่ ซั่วสิย่างอ้อมเนาะ <laughs> ย่างหลงพุ้นเด้เนาะ นี่ครับ มันกะซั่วสิย่าง ย่างบ่ได้
จังซี่ล่ะจ้ะ
หน่วยรุ่นนี้แล้วเนาะ
ใหญ่นำก้น
ใหญ่นำก้น โอ้ มันหลายขนาดเนาะ
มีหลาย
เฮาเหยียบเคียจังซี่มันกะบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง ถืกฝน
ถืกฝนเนาะ
แต่มันบ่มีฝนกะตาย
นี่ข้อดีของหญ้าครับนี่ บ่แม่นว่าหญ้ามีโทษ <laughs> อันนี้หญ้า ประโยชน์ของหญ้าคือบักโมครับ มันอาศัยซึ่งกันและกันครับ คันบ่มีหญ้านี่ตกไกลเลยบักโมนี่ครับ ตายแล้วครับ ทั้งหน่วยทั้งเคียครับ นี่ครับ ลักษณะว่าหญ้าบ่คุมครับ นี่ครับ ตายแดดจังซี่เลย
ก็จังซั่นแหล้ว
อ๋อ แม่นผ่าออกมันกะสิบ่ดี
บ่เป็นหยัง ผ่าออกกะแดงคือเก่า
แดงคือเก่า
แต่ว่า
มันเป็นเหลือง เพิ่นบ่เอาเนาะ
ผิวเสีย
ครับ ผิวเสีย นี่ครับ 10 ไร่มันกะบ่น้อยแล้วเนาะ <laughs> ซั่วสิย่างอ้อมนี่ ครับ ออนซอนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาออนซอนไฮ่บักโมพี่น้อง ไฮ่บักโม พอดีกะมาซื้อไปอยู่ไปกินล่ะพี่น้อง ครับ พนักงานเฮา เขาเมื่อยแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บบักโมครับทีนี้ครับ ไปแบกบักโมกัน แบกบักโมขึ้นรถกัน โอ้ ทางพี้หลาย มันบ่ฮ้อนเด้ มันแดดเด้ล่ะ แต่ว่ามันอันนี่เด้
โอ้ ได้ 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 เสียงนี่เลย
ปิ้งปิ้งบ่
ใช่ เสียงนี้เลย
นี่ครับ จ้า เสียง
ห้ามดังกงกง
ปิ้งปิ้งปิ้ง เอาได้ครับ เอาได้ๆ
ดังแบบเนื้อแน่น
ฮะ ได้อยู่ อุ้ย หน่วยนี้ หน่วยนี้หลวม <laughs> นี่ครับ
อ่ะ ฟังเสียงด้วยนี่
ปิ๊ก เอาไมค์อยู่หั่น เคาะ เคาะ ฟังเสียงเลย โอ้ มันสิมีสองประเภทเนาะ
ตอร์ปิโด ตอร์ปิโด
เอาวางไว้นี่ก่อน เฮาจั่งเอาถุงมาใส่ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาใส่ถุงเก็บหิ้วมันบ่ไหวเด้ <laughs>
มันสิแบกบ่ไปแล้ว
เอ้า คือบ่ทันได้ปิด คือหลุดแล้วเนาะนี่
บ่ต้องเอา
เอา จริงอยู่ เอ้า หน่วยนี้ก็บ่ได้ ปิดแล้ว
พากันมาแต่เช้า
เอ้า ฟางเฮาอยู่รถเอามามัด ฟางเฮามามัดเรียงแน่นเลย มันจั่งสิได้ เอ้า เอาละครับ สิได้ขออนุญาตเก็บบักโมพี่น้อง นั่นละ เมื่อยแล้วปาดบักโมกิน <laughs> แก้เมื่อย เอ้า เดี๋ยวปาดบักโมแล้วกัน มันสินั่น
แม่ แม่เอาไปตั้งไว้หยังนั่น
เอาตั้งไว้ทางตัวหามโคตรแม่
จั่งไปหามซ่อยกัน ฮู้ไหม ฮู้ไหมว่ามันเหนื่อย
ได้จังเลย
นี่เด้
โอ้ แซ่บหวานฉ่ำ
นี่เด้ ลองเบิ่งบ่นี่
แม่นอยู่ หน่วย
หน่วยแปลกๆ
เบาหวานข่อยกินมื้อนี้ละ กินโลดอ่ะ
มันคือมีฮอย
ในมันนั่นเด้
เก็บเก่งเนาะ
เฮ็ดให้คืออาแน่ คือโตนะ
เฮ็ดให้คืออาแน่
หวานพี่น้อง หวาน หวาน
หวาน
เอาฮ่มก่อน
เอ้า ฉันบังกล้องเหรอ <laughs> ฉันขอโทษ
จักอยู่ไสดอกฮ่ม หาฮ่ม
ฉันละบังเต็มจอเลยเมื่อกี้นี่
อย่าคายในเด้อ อย่าคายใน
อยากชิมหน่วย
แต่ว่าเวลาเข้าห้องน้ำนี่ อย่าไปเข้าในห้องน้ำ หม่องใดเฮาสิปลูก เฮาต้องไปปล่อยไว้ ให้มันเกิด
แต่ว่าเอาสามถุงก็พอ ไม่ใช่เหลือเกิน เอาสามถุงก็พอ ก็จะเอาไปบ่ไหว รถพ่วงมาข่อย
แม่นบ่ล่ะ เอาสองก็พอละมั้ง
สิเอาสอง อันนี้มันสิกลายสองบ่เฮา สองถุงก็พอ
เดี๋ยวอยู่
มาเดี๋ยวเอาสามถุง มันเมื่อย เมื่อยอีหลีตั๊ว มาเสียเที่ยวเนาะ
นี่แม่ อยากประจันอันนี้ไหม
เช็ด เอาก้นมันไปเช็ดหญ้าแล้วก็ปาดผ่าเบิ่งดู
โอ้ เปลี่ยนกะดอก บ่ปาดอีก เอ้ย บ่สู้นำดอก เมื่อยแล้ว
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งให้มือเจ้าของเปลี่ยนกะดอก
หวาน หวาน
เอาไปอุ้มบักโมนี่ล่ะ
เช็ดเสื้อนี่แหละ แม่เอามีดมาเบิ่งดู บ่อยากฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดหน่วยนี่